ไอ้คำศัพท์นี้ไม่ทราบว่าเอามาจากไหน ในธรรมดานะคำว่าองค์ธรรมไม่มี ท่านใช้แต่ว่าวัตถุ วัตถุธรรม สภาวะธรรม สภาวะคืออะไร วัตถุคืออะไร แต่มาสมัยนี้ใช้องค์ธรรม <laughs> เราไม่เป็นไรนะรู้กันก็แล้วกันว่าพูด คำพูดหมายถึงอะไร ตัตระมัจจตุเบกขาเจตสิก ที่วางเฉยเป็นกลาง นะในอารมณ์หรือเรียกว่าในธรรมนั้นๆนะครับเดี๋ยวก่อนอธิบายตัตระมัจจตุเบกขาซะหน่อยสำหรับผู้ที่ไม่สันทัดด้านพระอภิธรรม นะ อุเบกขา คือความเป็นกลางในธรรมนั้นๆคือในธรรมที่เกิดร่วมกันกับตน นะ ตัวอุเบกตัวตรัต ตระมัจจตุเบกขาแหมออกชื่อยากจริงลิ้นรัวพันกันไปหมดเลย <laughs> ตัตระมัจจตุเบกขาเนี่ยนะครับ เขาทำหน้าที่อย่างนี้นะ คือทำให้ ธรรมที่เกิดร่วมกันนั่นนะครับเป็นไป สม่ำเสมอเท่าเทียมกัน ไม่ให้มีอะไรออกหน้ากว่าไม่ให้มีอะไรหย่อนกว่า ทั้งนี้ต้องคล้อยไปตามสภาพของอารมณ์ด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นหัวหน้าดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาลูกน้อง นะที่คอยให้ความเป็นธรรม นะครับ ประพฤติในคนเหล่านั้นสม่ำเสมอเท่าเทียมกัน นะไม่ใช่ไปโอ๋ใครหรือสนับสนุนใครเป็นพิเศษด้วยความรักใช่ชอบพอเป็นพิเศษหรือว่าเกลียดใครก็กดคนนั้นไว้ นะอย่าให้มันได้ดิบได้ดีอะไรทำนองนั้น ก็ให้เท่าเทียมกันหมด นะ ทั้งนี้ นะครับก็คล้อยไปตามความสามารถของคนเหล่านั้นด้วย นะการความประพฤติของคนเหล่านั้นด้วย นะถ้าหากว่าคนนั้นประพฤติดีขยันในการงาน การที่ ผู้เป็นหัวหน้าผู้บังคับบัญชาปูนบำเหน็จความดีความชอบให้เป็นพิเศษเนี่ยจะถือว่าเสียความยุติธรรมไหม ไม่เสีย นะก็ยังเป็นคนที่ยุติธรรม แต่ถ้าหากว่าเขาประพฤติดีประพฤติชอบอย่างนั้น ก็เมินเฉย นะครับ ไม่ ให้ความดีความชอบเป็นพิเศษ คราวนี้ชื่อว่ายังยุติธรรมอยู่ไหมขาดความยุติธรรมหาความเป็นธรรมไม่ได้ นะไปปรับให้เสมอกับคนอื่นอีกมันไม่ได้แล้ว คราวนั้นนะว่าคนนี้ก็ประพฤติดีเป็นพิเศษก็ต้อง นะ มอบอะไรนะ ความดีความชอบ ให้เป็นพิเศษ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนหรือเลื่อนตำแหน่งอะไรกันไป นะตรงข้าม ถ้าใครประพฤติไม่ดีเกียจคร้านย่อท้อต่อการงานทำการงานในเสียหายนะถ้าไปยกย่องคนนั้นมอบ ความดีความชอบให้เป็นพิเศษอะไรอย่างนี้ นะ จะถูกไหมมันก็ไม่ถูก นะครับ มันต้องมีการลงโทษมันถึงจะถูกชื่อว่าเป็นธรรม เหมือนกัน ตัตระมัจจตตาเจตสิก ปกติก็จะทำจิตเจตสิกที่เกิดร่วมกับตนให้เป็นไปสม่ำเสมอกันในอารมณ์ ไม่ให้อะไรออกหน้า กว่า ธรรมอื่นๆที่เกิดร่วมกัน นะครับเท่าเทียมกัน แต่ว่าเกิดกรณีพิเศษขึ้นมา ว่าอารมณ์นั้นมันควรแก่การที่จะให้ จิตเจตสิกอันนี้มีกำลังเป็นพิเศษเขาก็ต้อง อนุโลมตามนั้นไม่ขัดไม่ขืนไม่ไป ขัดขวางไว้ นะ เช่นว่า อารมณ์นั้นคือ คุณของพระพุทธเจ้าอย่างนี้ นะ เจตสิกอะไรคราวนี้จะออกหน้า นึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าศรัทธา นะจะมาทำศรัทธาให้เท่าเทียมกับทำอื่นๆไม่ได้แล้วเพราะอารมณ์อย่างนั้นมันควรแก่การที่จะเกิดศรัทธามีกำลัง นะถ้าหากว่าอารมณ์นั้นมันเป็นนามเป็นรูปล่ะ มีการทำเข้าไว้ในใจว่าเป็นนามเป็นรูปคราวนั้นอะไรควรจะออกหน้า ปัญญาสิครับนะปัญญา นะ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็อนุโลมตามควรแก่อารมณ์ อย่างนี้คือตัตระมัจจตตาเจตสิก นะเกิดในกุศลทุก ดวงในโสภณจิตทุกดวง ไอ้การที่เราจิตของเราเป็นกุศลอยู่ได้ก็เพราะว่ามีตัวเนี้ยเข้าไปควบคุม นะ ให้จิตเจตสิกได้เป็นไปสม่ำเสมอกันในอารมณ์นั้นๆโดยคอยไปตามสภาพของอารมณ์ นะ ไม่งั้นมันก็เกิดกุศลขึ้นมาไม่ได้นะครับมันเป็นอย่างนี้นี่คือบทบาทของตัตระมัจจตตาเจตสิกไม่ค่อยจะอธิบายกันในที่ต่างๆนะ ตามสำนักเรียนอภิธรรม พอถึงเจตสิกตัวนี้รีบข้ามพรวดพลาดเลย ไม่ค่อยพูดถึงเนี่ย นะแล้วก็มามีบทบาท นะ เนื่องอยู่ในหมวดธรรมต่างๆนะตัตระมัจจตาเจตสิกนะครับ ถ้าเป็นไปด้วยอำนาจของความแผ่ไปในสัตว์ทั้งหลายผู้ที่ควรจะถือเอาโดยอาการที่เป็นกลาง นะเกี่ยวกับว่าเป็นไปตามกรรม นะทำกรรมอะไรเอาไว้ก็ต้องได้รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างนี้ นะก็จะเกิดอุเบกขาวางเฉยในสัตว์ผู้นั้น นะ วางเฉยเนี่ย เขาเรียกว่าอุเบกขา คราวนี้ถึงฐานะเป็นไอตัตระมัจจตตานั่นเอง นะมาถึงฐานะเป็นอุเบกขาพรหมวิหาร นะครับ อย่างนี้นะครับจะไม่พูดให้มากไป ทีนี้มาในโพชฌงค์ มาในหมวดโพชฌงค์ก็ตัตระมัจจตาเจตสิกเหมือนกัน นะแต่มีบทบาทเบรกไปจากอุเบกขาพรหมวิหาร บ้างนะครับนั่นก็คือว่า วางเฉยเป็นกลางทั้งในสัตว์ทั้งในสังขาร จะอุเบกขาพรหมวิหารเนี่ยเฉพาะสัตว์ แต่ว่าพอมาถึงฐานะเป็นโพชฌงค์นะรวมสังขารเข้าไปด้วย สังขารในที่นี้ก็คือว่า ไอ้ปรมัตถธรรมของจริง นะที่ ยุตั้งอยู่ในฐานะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไม้สอยทั้งหลายนั่นเอง นะเขาเรียกท่านรวมเรียกว่าสังขาร นะครับ มาหลายอย่าง นะ นะถ้าที่พูดให้ท่านพอจะจับความได้นะครับว่าอุเบกขาเนี่ย นะ เป็นชื่อของธรรมะหลายอย่างเป็นชื่อของฌานเป็นชื่อของปัญญา นะเป็นชื่อของเวทนาเป็นชื่อของตัตระมัจจตตาเจตสิก และตัตระมัจจตาเจตสิกเนี่ยเป็นอุเบกขาได้ตั้งหลายอย่าง นะอยู่ เป็นอะไรนะเป็น อุเบกขาพรหมวิหารอุเบกขาสัมโพชฌงค์อย่างนี้นะครับ หรือว่าชลังคุเบกขา ความวางเฉยในอารมณ์หกซึ่งเป็นของพระอรหันต์ ก็ตัตระมัจจตตาเจตสิกเหมือนกัน อุเบกขานะมันมี10 อย่างทั้งหมดนะครับ แต่ว่าโดยวัตถุธรรมแล้วก็มีสี่ คือฌานปัญญา เวทนาแล้วก็ตัตระมัจจตตาเจตสิกตัวนี้ ใน10 อย่างนั้นตัตระมัจจตาเจตสิก นะ เอาไปกินซะตั้งหลายอย่างนะครับ ชาลังคูเบกขาอุเบกขาพรหมวิหารอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะ เป็นต้นนะ ทีนี้วางเฉยเป็นกลาง นะในที่นี้นะที่เรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์นะเป็นยังไงท่านบอกว่าอุเบกขา คือความเป็นกลาง นะอันสัมปยุตกับวิปัสสนาจิตนะฮะคือตัตระมัจจตตาที่เกิดร่วมกับวิปัสสนาจิต นะจิตที่มีไตรลักษณ์เป็นอารมณ์นั่นเอง นะครับเรียกว่าอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะ เห็นชัดว่าเวลาที่เรา เกิดญาณปัญญาเห็นไตรลักษณ์ ตัตระมัจจตตาเนี่ยนะตัดความเกี่ยวข้อง ในสัตว์ในสังขารสิ้นเชิง นะการตัดความเกี่ยวข้องนั่นเองเป็นลักษณะของความวางเฉย นะครับ ไม่มีความเกี่ยวข้องในฐานะว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นอะไรทั้งนั้นเพราะมันมีแต่ว่าไอ้นามรูปที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะครับ เป็นอย่างนี้นะสัตว์บุคคลไม่มีตัดมาตั้งแต่นั้นแล้ว นะแค่ว่าสัตว์บุคคลหญิงชายยังไม่มีเลยนะบุคคลพิเศษ ที่ว่า พ่อว่าแม่ว่าพี่ว่าน้อง จะมีได้ชะไหนมีได้ยังไง นะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก่อน มันมี ความคิดเล่นเข้ามาอยากจะถาม ตกลงใครไปเจริญวิปัสสนาเกิดวิปัสสนาเห็นความจริงอย่างนี้ออกจากกรรมฐานมาถึงบ้าน เจอแม่ไหวไม่ได้เพราะแม่ไม่มี เจอพ่อไหวไม่ได้เพราะพ่อไม่มี นะอย่างนี้ใช่ไหม มีแต่นามรูป มีแต่นามรูปว่างั้น <laughs> อย่าว่าแต่แค่ได้ญาณ โลกียญาณพวกนี้เลย นะ ขนาดสำเร็จจิตพรหมจรรย์เป็นพระอรหันต์แล้วนะครับ ท่านก็ยังกราบไหว้ อุปัชฌาย์อาจารย์ท่านยังกราบไหว้พระพุทธเจ้า ไม่มีหรอกในใจของท่านไม่มีพระพุทธเจ้าไม่มีไปกราบทำไมกราบนามรูปเหรอมีใครมั่งกราบนามรูป นะ อุปัชฌาย์อาจารย์ไม่มีกราบไปทำไมนะมีใครบ้าง กราบนามรูปโลกนี้มันมีแต่นามกับรูปมันไม่มี นะครับ อ้าวแล้วมันเป็นยังไงช่วย ขยายความทีก็มันมีแต่นามรูปเห็นอยู่แล้วว่ามันมีแต่นามรูป ทำไมต้องมากราบไหว้ สิ่ง ที่เรากราบไหว้ที่พ้นไปจากนามรูปมีไหม ไม่มีแล้วไปกราบทำไมมีใครบ้างกราบนามรูป ก็มีแต่กราบพ่อกราบแม่ ไหว้พ่อไหว้แม่ นะ กราบพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอะไรต่อเลย อะไรนะใครตอบตุ่มๆบอมๆ ให้องอาจกล้าหาญในคำตอบน้อย ดังๆ
ว่าคนละสถานที่กัน
คน
กรณีที่เราอยู่ในห้องกรรมฐานใช่ไหมคะ
อ๋
ความเพียร
อคนละสถานที่กันเหรอ
เพราะว่าตอนนั้นเราไปอยู่อินเดียนะคะทำการวิเวกนรกกรณีที่ได้
อ๋อ
นามรูป
เพราะฉะนั้นไอ้ความจริง
แล้วข้างนอกนี้มันเราถือเป็น คนเรามันต้องมีพ่อมีแม่
ตกลงความจริงมันมีอย่างนี้ขึ้นอยู่กับสถานที่ ในห้องกรรมฐานจึงจะมีความจริงนามรูปพอออกจากห้องกรรมฐานความจริงนั้นไม่มีกลับมามีสมมติ กลับมามีพ่อมีแม่ตามเดิมนามรูปหายไปไหน
เวลาออกมาข้างนอกมานั่งฟังทางก็ทางลูกจะไปฟังทางที่ความรู้เรื่องอะไร ก็ต้อง
เอาเราเอาอย่างนี้ก็แล้วกันเวลาพระพุทธเจ้าแสดงธรรม เราตถาคตดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่แน่อานนท์เริ่มด้วยคำอย่างนี้ทุกที นะ เราตถาคตพระตถาคตมีหรือ เอาก็จริงๆไม่มีหรอกมีแต่นามรูป นะดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายมีเลยไม่มีมีแต่นามรูป นี่แน่อานนท์ นะ อานนท์มีหรือไม่มีมีแต่นามรูป ขนาดพระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์หมดจดสิ้นเชิงเป็นพระบรมศาสดาหาผู้เสมอเหมือนมิได้ ก็ยังรับสั่งอย่างนี้ราวกับว่า นะตัวตนคนสัตว์มีอยู่จริง นะครับ ปรากฏว่าท่านที่เป็นพระอรหันต์นั่นเองนะสมบูรณ์ด้วยความเป็นผู้กตัญญูกตเวที คนอื่น นะไม่มีคุณธรรมข้อนี้เทียบกับพระอรหันต์นะเทียบไม่ได้ สูงส่งเลยกตัญญูกตเวทีมันก็ต้องต่อบุคคล นะครับ ไอ้ที่สำนวนเขาที่เขาพูดนะกษัตริย์แต่ว่าพูดไปให้รู้จักกตัญญูต่อต้นไม้ นะ อะไรนะรู้คุณของต้นไม้ กตัญญูต่อแม่น้ำลำธารรู้คุณของแม่น้ำลำธาร นะ ต้นไม้แม่น้ำลำธารก็รู้กันอยู่ว่าไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ นะไม่มีหรอกไอ้เรื่องกตัญญูต่อต้นไม้อะไรความจริงมันไม่มีเป็นเพียงโวหาร นะ ที่ถูกก็ควรจะพูดว่ารู้คุณค่าของต้นไม้ อย่างนั้นนะครับ รู้ประโยชน์ของต้นไม้รู้ประโยชน์ของแม่น้ำลำธารไม่ใช่ไปกตัญญู <laughs> นะเขาไม่ได้ เกิดขึ้นมาด้วยความคิดว่าจะอุปการะแก่ชาวโลกทำให้ชาวโลกมีสภาพอยู่ที่อยู่ที่อาศัยที่ดีเขาไม่ได้มีความคิดอย่างนั้นเขาก็เกิดขึ้นตามธรรมชาติ นะ ใครจะมีบุญคุณนะ ต่อใครซึ่งคนนั้นควรจะรู้สึก นะว่าคนนี้มีคุณเราจะต้องตอบแทนนะคนนั้นก็ต้องมีจิตก่อนนะเยื่อใยเขา นะครับ นะและก็กระทำโดยประการต่างๆที่เขาจะเป็นสุขได้รับความสำเร็จนะ ได้ความสะดวกความสบาย นะพอมีจิตเยื่อใยได้ทำอย่างนี้คนที่ <coughs> ได้รับ ก็ควรที่จะรู้สึก ว่าอันนี้เป็นคุณนะต้อง เราจะต้อง ตอบแทนท่าน ต้องอย่างนั้นนะครับแต่ต้นไม้งอกขึ้นมา ไม่ได้มีความคิดอย่างนี้ นะว่าเราจะอุปการะช่วยเหลือคนนั้นคนนี้ทำให้อยู่สบายให้ร่มเย็นไม่มี นะเพราะฉะนั้นกตัญญูต่อต้นไม้จึงไม่มีพูดกันไปอย่างนี้ นะดีไม่ดีนะครับคนพูดนะ กตเวทีสูงสุด ท่านพระสารีบุตรนะครับท่านจะอยู่ในทางที่ไหนก็ตาม ถ้าท่านรู้ว่าเวลานี้พระอัสสชิอยู่ทางทิศนั้น ทางทิศเหนือก่อนนอนท่านก็จะกราบไหว้ไปทางทิศเหนือนั้น ถ้าท่านรู้ว่าเวลานี้พระอัสสชิอยู่ทางทิศตะวันออก นะท่านก็จะกราบไหว้ไปทางทิศตะวันออกและค่อยล้มตัวลงนอน อะไรอย่างนี้ท่านประพฤติอยู่เป็นประจำพระภิกษุที่ไม่รู้อัธยาศัยโดยเฉพาะที่เป็นปุถุชนก็ตำหนิติเตียนว่านี่เป็นเดรัจฉีมิจฉาทิฏฐิเที่ยวกราบไหว้ทิศต่างๆไม่ใช่เฉพาะก่อนนอนนะ ในเวลาปกติ นะ ท่านเกิดรำลึกถึงพระอัสสชิขึ้นมาท่านก็จะกราบไหว้ไปทางทิศที่พระอัสสชิ นะอยู่นะ <coughs> นะ แล้วแต่ว่าจะเวลานั้นท่านจะอยู่ทางทิศไหนนะครับ ทำให้ปรากฏในสายตาของพระภิกษุทั้งหลายว่าพระ สารีบุตรเนี่ยกราบไปทางทิศต่างๆนะก็ติเตียนท่านว่านี่เป็นเดรัจฉีนี่ยังเที่ยวกราบทิศ ต่างๆเนี่ยมาบวชในพระพุทธศาสนาตั้งนาน นะ แล้วก็นำความไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าก็รับสั่งเรียกพระสารีบุตรมาซักไซ้ท่านว่าท่านทำอย่างนี้จริงหรือ แต่ท่านก็บอกว่าท่านทำจริง ก็ถามว่าทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ท่านก็เล่าความเป็นไปให้ฟังพระพุทธเจ้าสรรเสริญว่า พระสารีบุตรเป็นยอดทางกตัญญู นะครับ คือพระอัสสชิเนี่ยนำ ท่านให้ พบพระพุทธศาสนา เพราะท่านเจอพระอัสสชิก่อนได้ฟังคาถาเพียงคาถาเดียว นะที่พระอัสสชิแสดงให้ฟังเยธัมมาเหตุปภวาเป็นต้นอย่างที่เราทราบกันอยู่ทั่วไป แต่ท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันและมาบวชในพระพุทธศาสนา ในการต่อมานะเพราะฉะนั้นพระอัสสชิเนี่ยมีคุณยิ่งใหญ่กับท่านเหลือเกิน นะครับ ท่านทราบซึ้งในคุณนั้น นะรู้ว่าพระอัสสชิอยู่ทางทิศไหนก็ต้องกราบไหว้ไปทางทิศนั้น นะขึ้นชื่อว่ากราบไหว้มันก็ต้องกราบไหว้บุคคล ใครจะไปกราบไหว้นามรูปเล่านะครับมันก็เหมือนกราบไหว้ก้อนกรวดก้อนหินอย่างนี้ นะ เป็นอย่างนี้นะครับ ต้องปรารภถึงบุคคล ที่เขาบอกว่าบุคคลไม่มี หญิงไม่มีชายไม่มีคือว่าบุคคลที่มีอยู่จริงเป็นปรมัตถ์หญิงชายที่มีอยู่จริงปรมัตถ์ไม่มี นะแต่มีได้อย่างสมมุติอาศัยขันธ์ ที่เป็นไปสืบต่อกันไปไม่ ขาดสายนะก็มีบุคสัตว์มีบุคคลขึ้นมาคือสมมุติสัตว์สมมุติบุคคลขึ้นมาได้ นะครับ นะ เป็นอย่างนี้นะครับของเราที่เราเห็นว่ามีคนมีสัตว์นะเราเห็นว่ามีอยู่จริงโดยปรมัตถ์นะ มีอยู่แท้ๆมีอยู่แน่นอน นะครับของท่านนะท่านมีปัญญาแทงตลอดหมดแล้ว ว่าจริงๆก็มีแต่นามรูป แต่ท่านก็ยังถือสัตว์ถือบุคคลอยู่แต่ถืออย่างสมมุติ นะครับ ไม่ ทึกทักจริงจังว่ามีอยู่จริงเป็นปรมัตถ์อย่าง ที่เราถือ เราไม่รู้จักคำว่าปรมัตถ์หรอกแต่ที่ถือเนี่ยมันถือว่ามีจริงอย่างปรมัตถ์ <laughs> นะ มันเป็นอย่างนี้นะครับ <coughs> พูดมากไปเดี๋ยวก็ เข้าไปใน อะไรนะ ขอบเขต ของ วิสัยของพระอริยเจ้าท่านนะครับก็ยุติแค่นี้พอ ทีนี้วางเฉยเป็นกลางในที่นี้ก็คือทั้งสัตว์ทั้งสังขาร นะ ถ้าจะพูดให้เห็นชัด ก็ต้องพูดถึง ความเป็นไป โดยประการตรงข้าม พูดง่ายๆว่า ความเป็นไป ของคนที่ไม่มีอุเบกขาสัมโพชฌงค์มีลักษณะเป็นยังไง เวลาจะไป เข้ากรรมฐานปรารภภาวนาเจริญสติปัฏฐาน ไปแล้วนะไปแต่ตัวใจมันไม่ไป คือยังไง นะ ก่อนไปแล้วก็ร่ำไรอยู่นั่นแหละสั่งแล้วสั่งอีก นะ เวลาแม่ไม่อยู่นะ อย่าประพฤติตัวเหลวไหลนะ แม่เป็นห่วงเสียจริงเนี่ย ขนาดเรา คอยดูแลมันก็ยังอด นะหลบ ไปเที่ยวประพฤติเหลวแหลกไม่ได้นี่ไม่อยู่มันจะสักขนาดไหนสั่งแล้วสั่งอีกตัดใจไม่ได้ นะกำลังเดินออกไปจะขึ้นรถที่จอดอยู่ตรงฟาก ถนน ฟากตรงข้ามถนน ละล้าละลังอยู่กลางถนนนั่นนะเกือบจะถูกรถคันอื่นชนเอาตายหันมาสั่งอีกนะจำไหมนะ อย่างนี้ก็เรียกว่าติดในสัตว์ นะครับเอาจริงเอาจากวาระนั้นมันต้องตัด นะเพราะมันเป็นเวลาที่เราจะต้องทำประโยชน์ตน ไม่ใช่ทำประโยชน์คนอื่น นะไอ้ที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับแกก็เล่าเอง นะ บอกว่า แกได้เป็นยายเขา พ่อแม่มันก็ต้องออกไปทำงานตั้งแต่เช้า นะไอ้หน้าที่จะส่งลูกไปโรงเรียนนะก็เลย ตกอยู่หน้าที่แกก็มีคนขับรถแต่ว่าต้อง ยายต้องนั่งไปด้วยหลานถึงจะสบายใจ นะ เพราะต้องไปส่งที่โรงเรียนทุกวันทุกวันนะครับไปอย่างเงี้ย พอถึงเวลาจะปฏิบัตินะเลื่อนมาตั้ง 5-6 วัน นะ พอ นะ โผล่หน้าไปที่สำนัก ตอนนั้นท่านอาจารย์แนบยังอยู่ท่านก็ถามว่า ออกชื่อนะครับ จะมาออกตอนนี้ไม่ได้เพราะว่าที่นั่งไม่ได้รู้จัก เดี๋ยวจะไปว่านินทาท่าน นะเอาเป็นว่าบุคคลอย่างนี้มีอยู่ ก็บอกว่าแหมมันลำบากมันต้องส่งหลานไปโรงเรียน และเอาคนอื่นไปส่งแทนไม่ได้เลย นะลูกจ้างลูกอ่อนสาวใช้อะไรต่ออะไร มัน มันไม่ได้มันเป็นกิจที่ทำมันเคยชินมันอยากเห็นมันตอนที่มันวิ่งเข้าไปในโรงเรียนเราส่งนะแค่ปากประตูโรงเรียนเองแล้วนั่งวิ่งเข้าไปดูไม่ใช่หน่อยว่ามันวิ่งเข้าไปจริงๆหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะ แต่ทำอย่างเงี้ยแต่คือถ้าวันไหนไม่ได้ไปส่งหลานวันนั้นมันจะไม่สบายใจ ต้องไปส่งด้วยตัวเองและมันติดกิจอันเนี้ยติด นะครับพอดีเด็กก็อยากจะไปกับยาย นะ วันไหนยายไม่สบายเกิดจะไปส่งไม่ได้นะครับเด็กมันก็ นะงอแงอยู่นั่นนะทำท่าจะไม่ไปโรงเรียนเอานะครับ นะเป็นเหตุให้ยายทั้งๆที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็โถสังขารไปส่งให้มันจนได้ นะอย่างเงี้ยติดหลาน นะครับ ติดหลาน ถึงเวลาจะไปปฏิบัติก็ยังตัดใจไม่ได้ถลายไปตั้ง 5-6 วัน กว่าจะไปได้ เข้าใจว่าพออยู่กรรมฐานและใจมันก็จะต้องนึกถึงหลานเช้าขึ้นมาจะต้องนึกถึงกิจอันนี้ที่ตัวเองทำอย่างนี้ไม่มีอุเบกขาสัมโพชฌงค์ นะครับหน้าตาของอุเบกขาสัมโพชฌงค์พอจะชัดขึ้นมาก็เรียกว่าติดในสัตว์วางเฉยเป็นกลางไม่ได้ โดยพิจารณาว่า ทุกคนต่างก็เป็นไปตามกรรมของตนทำนอง อุเบกขาปรงวิหาร แต่นี่มันสูงส่งกว่า นะ หรือก็ทำนองเดียวกันนะมีอยู่คนหนึ่งไปอย่างเงี้ยไม่ได้ทั้งที่ยินดีในภาวนา สนอกสนใจในการปฏิบัติก่อนหน้านี้แม่แข็งแรงอยู่ก็ยังไปได้ นะรู้ว่ามี พี่แม่พอจะดูแลตัวเองได้นะก็พอไปได้ตอนนี้ นะแม่อายุมากแล้วตนเองต้องทำให้ทุกอย่าง แล้วแม่เนี่ยนะ ชอบฝีมือทำกับข้าวของตัวเป็นอย่างนี้ นะพี่น้องที่จะทำกับข้าวให้แม่กินนะก็มีตั้งหลายคนแต่แม่ไม่ชอบฝีมือเลยสักคนชอบตัวตัดใจไปไม่ลง นะเห็นแก่กิเลสแม่ไม่ใช่เห็นแก่อะไร เป็นของกินนะก็เรียกว่าไม่มีอุเบกขาสัมโพชฌงค์อีกนั่นแหละ นะ ถ้าเกี่ยวกับสังขารนะครับก็คือว่าห่วงไอ้ทรัพย์สมบัติก่อนจะไปก็สั่งและสั่งอีกจนกระทั่งคน ที่คอยรับคำสั่งไอ้รำคาญ อะไรกันนักหนา นะครับใจนะมันไม่มี อะไรนะไม่มีอิสระ นะในอันที่จะปฏิบัติได้โดยสะดวกเลยอย่างนี้ก็เรียกว่าติดในสังขาร นะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งยิ่งนะคนที่ซื้อรถยนต์มาใหม่ๆมาใช้เพิ่งขับได้ไม่กี่วันแล้วถึงเวลาจะต้องปฏิบัติโอ้โห นะไม่สะดวกเลยมันอยากขับรถ เราต้องไม่ติดในสัตว์และสังขาร จับตั้งแต่แรกพอมาปฏิบัติได้เห็นนามเห็นรูปตามความเป็นจริงก็บ้าง นะไอ้การตัดนั้นมันก็ <coughs> เป็นไปอย่าง สละสลวยค่อยเป็นค่อยไปค่อยมีกำลังขึ้นมาตามลำดับ พอมาเห็นไตรลักษณ์ด้วยวิปัสสนา นะด้วยวิปัสสนาปัญญาเมื่อไรเมื่อนั้นนะครับมีการ ตัดความเกี่ยวข้องในสัตว์และสังขารได้จริงๆนะ ก่อนหน้านี้ต้องทำใจเอาแต่พอตอนนั้นไม่ต้องทำเพราะอารมณ์นั้นอารมณ์คือไตรลักษณ์นั่นมันเป็นปัจจัยให้ตัดถึงไม่ต้อง ไม่มีความคิดว่าจะตัดมันก็ตัดได้ ตัดไปอีกนะครับ เพราะว่ามันมีแต่ ไอ้นามรูป ที่เกิดขึ้นดับไปไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเสมอเหมือนกันไปหมดเลย นะข้าวของที่ควรจะหวงแหนควรจะดูแลของเราก็ไม่มี คนที่เราจะเกี่ยวข้องในฐานะคนพ่อเป็นแม่เป็นต้นก็ไม่มี เพราะฉะนั้นอุเบกขาสัมโพชฌงค์คือตัตระมัจจตตาตัวนี้นะปรากฏชัด นะครับ